หวัดดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องมิตร Chanel เช่นเคย พ่อไย่มิตรสิพามาทาบบักม่วงมื้อนี้ ขั้นตอนของทาบบักม่วง มีหยังแหน่ มีดคัตเตอร์ หรือสิเป็นมีดฝานมะละกอบักฮุ่งก็ได้ ขอให้ตะเขา กับผ้าเต็บ แล้วก็เสือกฟางพี่น้อง เสือกไว้แต่พันพันพัน ขั้นตอนแรกก็มา พ่อไย่มิตรสิพาเฮ็ด ทาบมะม่วง นี่พ่อไย่มิตรเลือกมาแล้วนี่ เฮาสังเกตง่ายๆ มันสิเป็นตุ่มตะเปาะแตะแปะ แล้วมันสิแตกง่าย ประมาณบ่ถึงเดือนดอกพี่น้อง 2 อาทิตย์กว่าๆ มันก็แตกแล้ว พ่อไย่มิตรเลือกมาก็บ่ใหญ่บ่น้อยบ่แก่ พอดีพอดี ขั้นตอนแรก เฮาต้องกรีดก่อน กรีดซ่อง พ่อไย่มิตรตอนนี่รับรองติด 100% เลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวอันพ่อไย่มิตรตอนแล้ว ประมาณ 2 เดือน กำลังแตก กำลังงามงาม เห็นบ่ มาเบิ่งใกล้ๆ กัน นี่ ให้เหลือแกนขาวๆ ไว้ นี่มันสิติดตัวนี้แหละ เบิ่งใกล้ๆ เสียบลงไปเลย มันสิพอดีเป๊ะเลยนี่ บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีเลยช่องมัน ผ้าเทปพันเลย พันสามสี่รอบพุ้นน่ะ แล้วแต่เฮามัก พันหลายก็ดี กันน้ำ เพื่อว่านะ คันเจอหน้าฝนมันสิขึ้นเชื้อรา เราต้องพันแต่ทั้งข้างล่างก่อน พันข้างล่าง คอยหมุนไปเรื่อย แต่ว่าจั่งซี้ก็ได้พี่น้องนี่ ผ้าเทปนี่ก็ดีคือกัน แต่ว่ามันเปลือง ว่าง่ายๆ คือ คันได้ดีนี่คือเชือกฟางเฮานี่ล่ะ ถ้าเอาเชือกฟางมันแน่นพี่น้อง ติด 100% เลย พ่อใหญ่มิตรเฮ็ดมาหลายอันยอดแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตู้ทาบแล้วประมาณ 2 เดือนนี่ละ พ่อใหญ่มิตรสิพาไปเบิ่ง แตกยอดงามอยู่ เขย่าเบิ่ง ถ้าบ่ติงนี่สุดยอด แจ๋ว ขั้นตอนที่สองคือผ้าเทป พันข้างล่างก่อนพี่น้อง วนๆ ขึ้นข้างเทิง ถ้าช่วงหน้าฝนเฮาก็พันแน่นๆ เนี่ย พันหนาๆ เพราะว่าถ้ามันเกิดเชื้อราเนี่ยมันบ่ติดเด้ แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่มิตรนี่เฮ็ดบ่ยาก พ่อใหญ่มิตรเฮ็ดมาดูแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ประมาณ 2 เดือนนี่ละ ออกยอดงามงาม พันขึ้นมาเทิง เพื่อกันฝนนำแหน่ เรียบร้อย แล้วล่ะพี่น้อง พี่พ่อใหญ่มิตร เดี๋ยว นี่นะปังพ่อใหญ่มิตรตัวนี้ เพิ่งบานได้ประมาณเดือนหนึ่งนั่นล่ะ นี่สิพามาเบิ่ง ตู้ทาบประมาณ 2 เดือนแล้ว นี่ กำลังแตกยอดงามๆเลยนี่ นี่พลาสติกยังบ่ทันออกอยู่นี่ พลาสติกก็ยังยังอยู่ ตัวนี้มันเป็นโชคอนันต์ตัวนี้ โชคอนันต์พ่อใหญ่มิตร ตอนไว้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง กำลังเป็นหน่วย ประมาณ 2 เดือน เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง นี่ นี่แม่นอิหยังมาติ แอปเปิ้ลลูกน้อยๆหนึ่งนี่ นี่ ถ้าประมาณ 2 เดือนนี่ สิได้กินหน่วยแล้ว พลาสติกยังบ่ทันออกอยู่ แอปเปิ้ล นี่มาเบิ่งบาดนี่ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ก็ติดง่ายอยู่พี่น้อง พลาสติกก็บ่ทันออกเลยนี่ ตัวนี้น้ำดอกไม้ ทาบใส่กกม่วงน้อยพี่น้อง ติดง่าย น้ำดอกไม้ นี่มาเบิ่งตัวนี้ สามฤดูนี่ นี่ตัวนี้ ข้างล่างนี่น้ำดอกไม้ แต่ว่าข้างบนนี่ มันสิเป็นสามฤดู ต้นเดียวพี่น้อง หลายสายพันธุ์ ยอดก็กำลังเขียวขึ้น นี่ 2 เดือนนี่นี่ แตกได้ดีอยู่ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พ่อใหญ่มิตรนำแหน่ เห็นใจพ่อใหญ่มิตรแหน่ กดติดตามให้หลาย เฮาสิอยู่นำกันในโดนๆ มีคลิปหน้าพ่อใหญ่มิตรนี่สิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีก คลิปต่อๆไปนี่ จักสิเป็นหยัง พ่อใหญ่มิตรตั้งใจไว้แล้ว ว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แจ๋ว